สวัสดีครับ ครอบครัวพังพันล้านนะครับ วันนี้นะครับผมก็พาน้องทองสุขนะครับ ออกกำลังกายนะครับ มานี่เร็ว มานี่เร็วลูก ก็คือว่ากายภาพบำบัดนะครับผม แม่ๆ หลายๆ ท่านนะครับผมว่าน้อง อาการของน้องเป็นยังไงนะครับผม ก็วันนี้ก็ได้พาน้องออกกำลังกายนะครับผม ก็จะไม่ให้เดินไกลนะครับผม เพราะว่ากระดูกน้องนะครับผมยังไม่แข็งแรงพอ มาเยอะ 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 สุขมาเยอะ เยอะ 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 ฮะนะฮะ นี่ครับ สิ่งที่สำคัญเลย เปลี่ยนใหม่ทุกวันครับ ต้องทำแล้วก็เปลี่ยนใหม่ทุกวัน เยอะ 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 สุข เยอะ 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 ฮะนะฮะ อาการดีขึ้นนะครับผม นี่ครับผม อาการดีขึ้นมากเลย น่าสงสารนะครับผม บางทีนะครับผม ตอนกลางคืนนะครับผม น้องก็ยืนกอดต้นไม้นอนนะครับผม ก็คือว่าราวนะครับผม เป็นราวกำแพงรั้ว น้องก็ยืนกอดนะครับผม นอน แต่น้องทิ้งตัวนอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้นะครับ มันไม่สามารถทิ้งตัวนอนได้หรอกครับผม เยอะ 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 สุข เยอะ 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 ฮะนะฮะ เบียนมา เยอะ ฮะ ฟ้าวไปใส่เยอะ เอา ครับ ลองเดินก่อนนะครับผม วันนี้นะครับผม ลองวันแรกนะครับผม ก็ลองเดินดูก่อน กายภาพบำบัดขั้นแรก ไป มาสุขมา เยอะ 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 มา มา ค่อยๆ ค่อยๆ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเร่ง ช้าๆ ฝั่งชันด้วย ช้าๆ เร็ว เยอะ บ่ได้เล่นน้ำสงกรานต์นำเขาซ้ำ ทองสุขเอ้ย วาสนาเองเนาะ มา มาสุขเร็ว ค่อยๆ เดินลูก เบา เบาๆ ติดติด บ้า เยอะ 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 ฮอปเอา เยอะ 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 มานี่มา มาหน่อยมา สุก เยอะ เทคนิค เราไม่ต้องเดินไป เดี๋ยวเขาก็หยุด ที่หยุดคือให้พักขา เยอะ ค่อยๆ มา ฮะนะฮะ มานะมา มาเด้อ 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 สุก มาเด้อ ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดินลูก เบา ค่อยๆ อ่ะ หน้าอีกนิดนึง ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ เยอะๆ สุกเยอะ ค่อยๆ ค่อยๆ เบา ค่อยๆ เบา เออ เบา ค่อยๆ ไป เยอะ เสียวขา เสียวแทน <laughs> ครับผม แม่ๆ ครับผม เสียวแทนเลยนะครับผม จังหวะนี้นะครับผม เวลายกขานะครับ ก้นขาหักดีๆ เลยครับผม เบา ครับผม ก็มาถึงต้นรักแล้ว โอเคครับ วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับผม ให้เห็นพอคร่าวๆ นะครับผม ก็จำกัดบริเวณพื้นที่ด้วยนะครับผม ก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ